สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตุ่นมาพบลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านได้ทานดีบูนนะคะ จากอาการปวดเข่านะคะเรียกว่าเดินไปนี่แทบต้องลากขาเดินเลยนะคะ แล้วทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะคะ วันนี้เราอยู่กับท่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ฉันชื่อสุภาพรอ่ำสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
ได้ทานดีบูนมาแล้ว2 กล่อง
สองกล่องค่ะ
อาการที่แย่ๆก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ พี่แย่ยังไงนะคะ
100% เดินต้องลากขาละค่ะ
เดินลากขาเหมือนที่พี่ไปเลยเนาะ
ยก ใช่วันแรกนั่นน่ะยกขาไม่ขึ้นแล้วมันเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ เจ็บแป๊บๆข้างในค่ะ
มันเจ็บ
คือแบบว่ารองเท้านี่อย่าเสียบแบบ
โอ้ไม่ได้เลยอะรองเท้าแล้วมันติ๊ดติ๊ดเนี่ยก็ต้องฝืน
จี๊ดขึ้นสมองเลยใช่ไหมคะ
ต้องฝืน
ค่ะแต่ว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับ
นวดแผนไทยค่ะ
นวดแผนไทยแล้วนวดตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพี่ไป ลงทำงานแล้วเป็นยังไงคะ เดินขึ้นรถเมล์ไปหรือว่าขับรถไปคะ
ขึ้นรถเมล์
ขึ้นรถเมล์แล้วยืนไม่ไหวแล้วทำไงคะพี่
ขอก็นั่ง
พอเขานั่ง
<laughs> ค่ะ
แต่แรกๆพี่ได้ข่าวว่าพี่แบบคือแบบนั่งแท็กซี่ไปทำงานเลย
ใช่
โอ้แล้วมันจะเหลือไหมคะ
ก็โอ้ยแย่เหมือนกันล่ะ
นะ
จ้ะ
มันก็จะจ่ายแต่ค่าแท็กซี่ค่ะโอเค
จ้ะ
วันนั้นนะคะที่มาเจอพี่เนาะแล้วพี่ก็เดินแบบว่าเขาเรียกว่ายกขาแทบเหมือนลากเลยใช่ไหมคะค่ะ
มันลากจนไม่ไหวอ่ะ
ค่ะแล้ว
ช่วงที่
ค่ะ
แล้วพอเราได้รับประทานไปหนึ่งซองแต่อาการบอกไม่เอาได้ไหม
ไม่เอาได้ไหมค่ะ
เออ
อันนี้คือพี่ทานชนิดผงเนาะแล้วพี่คิดยังไงคะที่แบบว่าหนึ่งกล่องมี5
แล้ว ใช่
ซองนะคะแล้วพี่ตอนนั้นพี่คิดยังไงอะค่ะ
โอ้ยทำไมมันน้อยจัง
มันน้อยจังมันจะหายเลย
กำลังนวดเออจะหายเลย
มันจะหายเลยนี่คือทุกคนเลยคิดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าผลก็คือพี่กินไปสองวันเหรอคะที่ปวดขึ้น
สาม
กินไปที่วันที่3นะคะ พี่เขาก็มีการปวดขึ้นกว่าเดิม
ปวดมากปวดมากแล้วโทรไปบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่กินได้ไหม
ค่ะ ไม่กินได้ไหม
ทำไมมันปวดมากอย่างนี้
คือแบบวันที่เท่าไหร่นะคะ ดีขึ้น
ก็วันที่5
วันที่5
ก็เริ่มอาการค่อยเบาลงเบาลง
อ๋อ โอเคเลยค่ะนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ถ้ามีอาการปวดขึ้นจะเป็นอยู่2แบบค่ะ บางคนก็วันที่2กับวันที่3เป็นอยู่2วันนะพี่นะ
จ้ะ
แล้วก็บางคนก็วันที่3กับวันที่4นะคะ
ใช่
วันที่5ก็เบาขึ้น เอาง่ายคือจะเป็นอยู่แค่2วัน
ใช่
นะคะ2วันดีขึ้นเลยนะพี่เนาะก็ต้องทนนิดนึงใช่ไหมคะ
ต้องทนต้องอดทน
ต้องอดทนค่ะทนผ่านให้ได้ตรงนี้นะคะแล้วพอทานวันที่5เริ่มเบายกเข่าขึ้นได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อาการก็ดีขึ้นเดินเหินก็ดีขึ้น
อาการดีขึ้น พูดถึงว่าเป็นไงคะ5ซองแล้วดีขึ้นเนี่ย
มันก็คุ้มค่า
ซึ่งผิดกับที่เราคิดตอนแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุ้มมากกับเงินที่ลงทุนไปไหมคะพี่
ก็คุ้มค่ะ
คุ้มมากเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่เนาะวันนี้ดีบุญผงทานแล้วดีขึ้นข้อเข่าไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ข้อเข่ายกไม่ขึ้นเหยียดเข่าไม่ได้งอไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยได้หมดเลยนะปวดหลังปวดข้อปวดเอวอย่างเงี้ยค่ะพี่นะคะ วันนี้นะคะพี่พรทานดีขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ แล้วพี่พรแบ่งปันเพื่อนๆนิดนึงอะค่ะ ทางบ้านว่าแนะนำให้มาทานดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ การที่ได้รับทานแล้วมันดีขึ้นดีจริงๆดีบูนี่ก็ขอแนะนำให้ผู้ชมที่ได้ดูแล้วอันนี้เป็นจริงทานจริงถึงได้แนะนำให้มาทานดีบูลค่ะดีบูลนี่ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริง บอกเอาบุญนะพี่เนาะ
ก็ได้บอกต่อกันไปถ้าใครเป็นอะไรเกี่ยวกับ หัวเข่าเป็นเส้นอะไรเนี่ยทาน
วันนี้พี่พรยืนยันแล้วก็การันตีผลทานแล้วนะคะไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะถ้ามีคะแนนนะคะเต็ม10พี่ให้กี่คะแนนนะคะ
ทานเอง ให้สิ
ให้10เลยนะคะ10บวกบวกด้วยไหมพี่
ค่ะ
10บวกบวกเลยนะคะสุดยอดจริงๆค่ะที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าอย่างค่ะแนะนำเลยนะคะวันนี้พี่พรดีขึ้นก็อยากแบ่งปันนะคะพี่พรเนี่ยค่ะด้วยวัย65 ปีนะคะเดินเหินได้สะดวกนะคะดีขึ้นนะคะไม่ต้องแบบไปขอเขานั่งรถเมล์แล้วเนาะพี่เนาะทุกวันนี้นะคะก็สบายมากเลยนะคะก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะดีบูลดีจริงๆค่ะวันนี้พี่พรการันตีนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่พรมากที่แบ่งปันนะคะวันนี้2คนนะคะเรา2คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ